สวัสดีครับ ท่านผู้ชมช่อง ซื้อขายที่ดินทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับ ทุกทุกท่านที่กำลังมองหาที่ดินไว้เฮ็ดท่าสร้างเนาะ เอาเข้ามาเบิ่งช่องนี้ครับ ซื้อขายที่ดิน บ่ผิดหวังแน่นอนครับ ช่องนี้ เป็นสื่อกลางให้สำหรับผู้ที่อยากซื้อที่ดิน และผู้ที่อยากขายที่ดินมาพอกันครับ เบิ่งแล้วมักแปลงใดแล้ว ติดต่อเข้ามาด่วนครับ เพราะว่า แต่ละแปลงมีผู้สนใจหลาย ถ้าซ่าสิเสียโอกาสครับ ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม สอง สอง ศูนย์ ห้า สาม ขอต้อนรับทุกทุกท่านที่กำลังมองหาที่ดินไว้เฮ็ดสร้าง ในโซนของจังหวัดสกลนคร เป็นดินแดนแห่งพุทธธรรม ดินแดนแห่งความสงบร่มรื่น ในมื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งที่ดินแปลงงามๆอีกแปลงหนึ่งครับ อยู่พื้นที่ของบ้านคึม ตำบลโพนแพง อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครครับ ติดถนนลาดยางระหว่างหมู่บ้านครับ ระหว่างหมู่บ้านคึมกับบ้านวังม่วงครับ มีไฟฟ้าผ่านครับ มีไฟฟ้าผ่าน แรงสูงครับ พื้นที่ทั้งเบิด ห้าสิบสองไร่ ว่ามีโฉนดอยู่สามใบ ใบที่แรกนี่สิบแปดไร่สองงานสามสิบสองตารางวา ใบที่สองเจ็ดไร่สองงาน แปดสิบหกตารางวา ใบที่สามยี่สิบห้าไร่สองงานแปดสิบสี่ตารางวา ทั้งสามใบนี่เป็นโฉนดเป็นนสสี่จอขุดแดงแล้วครับ บ่ติดจำนองบ่ติดจำนำครับ ด้านที่ติดถนนลาดยางนี่เป็นด้านทิศตะวันออกครับ ติดถนนลาดยางยาว ประมาณจัก สามร้อยเมตรครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่กึ่งกลางระหว่าง อำเภอพนานิคมกับอำเภออากาศอำนวยครับ ประมาณ สิบหกกิโลครับจากอำเภออากาศอำนวยแล้วก็จากอำเภอพนานิคม แล้วก็ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ สามสิบห้ากิโล ห่างจากหมู่บ้านหมู่บ้านที่ใกล้เคียงที่สุดนี่ก็คือ บ้านคึมนะครับประมาณกิโลหนึ่งครับ ทางสะดวกสบายครับ นี่เป็นขั้นแดนครับขั้นแดนขั้นใหญ่เลย ด้านนี้ครับด้านนี้เป็นด้าน ที่เพิ่นต้องการขายครับ เป็นหน้าอยู่ประมาณ สิบสี่ไร่ ที่เหลือเป็นป่าครับ เขาเป็นเขาหน้าวานฮะนี่ เขาหนาตึ๊บเลย ทางสะดวกไฟสะดวก น้ำกับพร้อมใส่ครับเป็นเจาะ เจาะน้ำบาดาล มีเสมอเรียบร้อย นี่ก็มีเถียงหน้า เถียงหน้าหลังน้อยๆครับ อยู่ติดกับหนทางลาดยางเลย ด้านทิศเหนือครับ ติดกับท้องนาอันนี้ท้องนาเพิ่น มีเจ้าของแล้วแต่ก่อนก็เป็นแปลงเดียวกันแต่ว่าเพิ่นขายไปแล้ว อันนี้ด้านทิศเหนือครับ เป็นคันแท้คันใหญ่ๆตรงเดียวเข้าไปเลย ไปพลสิพาไปเบิ่งทางนั้น นี่ครับมาเบิ่งเขางามๆมีแต่ห่วงใหญ่ๆหนาตึ๊บ นี่ครับเป็นหน้าวานครับ แล้วก็หน้าแปลงนี้ ผมเคยมาเฮ็ดแต่ก่อนครับสมัยเป็นบ่าวสามสิบปีหลังพุ่นละ เขางามอีหลีครับ ได้สองรถเอวเต็มเต็ม มาเฮ็ดหน้าตรงนี้นะ ถือว่าเป็นหน้าคักหน้างามอีหลีครับ น้ำสะดวกสบายครับ ได้เป่งออก เขาสิพอเกี่ยวแล้วตรงนี้เป่งน้ำออก ว่าน้ำดีครับ บ่ยานแล้งมาเบิ่งมุมกว้างๆโดยรอบนะครับ นี่ให้อยู่กลางทงแล้ว มาเบิ่งเขางามๆยามมื้อเช้า เสียงนกฮ้องโอ้ได้บรรยากาศครับ ที่เป็นท้องนานี่สิบสี่ไร่ครับ มันจะแบ่งกันชัดเจนเลยระหว่างที่นากับ กับที่ป่า ที่นานี่เป็นที่ลุ่มครับ เหมาะสำหรับเฮ็ดนา อันนี้เป็นเขตแดนด้านทิศตะวันตกครับมันจะเป็นร่องน้ำ เป็นร่องระบายน้ำ สะดวกสบายครับถ้าอยากระบายน้ำออก บ่ย่านน้ำท่วมครับ ระบายลงร่องนี่เลย ไปสุดพุ่นเลยครับ ด้านทิศตะวันตกครับนี่ อันนี้เป็นมุมทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ติดถนนลาดยาง ด้านทิศใต้ครับ ติดถนนลูกรัง มีไฟฟ้าแล้วครับ มีไฟฟ้าเดินเข้าไปแล้ว นั่นเป็นลักเขตครับนะ ลักเขต ตรงไปพุ่นตามทางพุ่นตอนนี้ก็นำทางลาดยางมาครับ ครับนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งครับทางด้านทิศตะวัน ตะวันตกเฉียงใต้ครับ ที่มีทางมาจนอ้อมเลย มาบังเขตแดนครับ นี่เขตแดนคือนี่ครับ เสาปูนนี่ละ ตรงลงไปจะเป็นร่องน้ำครับ ติ้วลงไปเลย สิเป็นป่าบ่หลายครับประมาณประมาณสามสิบเมตรครับเป็นป่าลงไปนี่จากนั้นก็จะเป็นไหนาเลย เป็นป่ายังหนาอยู่ครับ บรรยากาศร่มรื่นดี ผมจะมาเบิ่ง ป่าทางในเนาะ เป็นป่าเบญจพรรณครับ ต้นไม้สิ หนาแน่นอยู่แต่ว่าสิต้นบ่ใหญ่ ส่วนหลายไม้จิกไม้หั่งไม้ติ้ว นี่ครับ ที่แปลงนี้ แบ่งกันชัดเจนระหว่างที่หน้าที่หน้าสิเป็นที่ลุ่ม ที่ป่านี่สิเป็นที่ดอนครับ เป็นที่สูง ดินสิเป็นลูกลัง ลูกลังปน ลูกลังปนดินเหนียวครับ ที่ป่านี่สิเป็นที่สูงนะครับ เหมาะสำหรับ เฮ็ดฟาร์ม เฮ็ดหม่องปลูกสร้าง เพราะว่าแทบสิบ่ได้ถมที่เลยเพราะว่ามันสูงมันเหมาะแล้ว นี่ครับคือเป็นป่าประมาณนี้ละ จะเป็นต้นติ้วซะส่วนหลายครับ ป่าก็ยังหนาอยู่ ไม้ใหญ่บ่ค่อยมี มีแต่ไม้น้อย ครับ ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งที่ดินแปลงนี้แหล้วครับ ถ้ามุมใดทางใด หรือมองใดที่บ่ชัดเจนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับเด้อ มาถามรายละเอียดเด้อ ครับ ถ้ามักที่ดินแปลงนี้ก็ อย่าลืม จับจองเร็วๆครับเพราะว่าที่ผมลงแต่ละคลิปสิมีผู้สนใจหลายครับถ้าซ่าสิเสียโอกาสครับ ขอย้ำอีกทีนึงนะครับที่ดินแปลงนี้พื้นที่ห้าสิบสองไร่ มีโฉนดอยู่สามแปลง อยู่ในพื้นที่ของบ้านคึมตำบลโพนแพงอำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร อยู่ห่างจากหมู่บ้าน ประมาณ กิโลเดียวครับ ทางลาดยาง มีไฟฟ้าเรียบร้อย เป็นป่าส่วนหลายครับ เป็นที่นาประมาณสิบสี่ไร่ เพิ่นสิขายในราคาไร่ละ หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับ นี่เป็นราคาปกติครับ ที่ที่ดินติดกับทางลาดยางสิอยู่ราคานี้ครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาครับ ช้าเสียโอกาสครับ ก็ ขอขอบคุณ ท่านที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ